ปีไหนใหญ่การอ้าวพี่น้องมาหอดเทียงหน้าเนาะพามาชม
โอ้ยมันไม่มีน้ำนะป๋า
สวนสวนสวน มีสระน้ำด้วยนะครับ
แสดงว่ามันไม่มีน้ำมันยุบลงตั้งเยอะ
โอ้คือหกเถอะเนาะพี่น้องเลยมีหอดเทียงหน่อย
โอ้ย มากแต่นี่ก็เถื่อ
ไปหาเก็บผักกันพี่น้องผัก ผักบุ้ง สระน้ำมีสระหนึ่งลูกนะครับ เทียงหน้าอยู่ทางพุ่นพี่น้อง หน้านกอย่างน้อพุ่นเนาะ เทียงนาน้อยมีหอดเป ยามมันหนาหกหลายพี่น้องเอ้ย ยี่สีเป็นเลี้ยงไก่เนาะ เลี้ยงไก่มันก็มานอนอยู่เปนี่นะเล่นแอมไป นอนหน้าอย่างเสีย ต้นเนาะดอกแคนี่มาเก็บเอานี่เห็นบ่ขาดๆกัน
ดอกมันดอกพ่อ
นี่ไง
เขาไม่ถึง
นี่ขาวๆนี่เห็นบ่นี่ดอกแคพี่น้องคน ไปลวกกินกับป่น
เราจะเอาหยอดมันกระด้างกระด้าง
กินกับป่นพุ่น โอ้ยปล่อยให้หกเถอะเนาะพ่อใหญ่น้อมนี่
โอ้ยเราบ่ได้เฮ็ดจักเทื่อเราขยาแต่ก็ย่ายนั่นแหละ
พุ่น สูงพุ่น
เราบ่ได้เฮ็ด
ยอดขาวเลย นกอะไรร้องกุ๊กกุ๊ก เถียงหน้า เถียงหน้าพี่น้อง มาปลูกผัก คนแก่เนาะอยู่เจ็ดสิบกว่าแล้ว
เราบ่ได้แสดงว่า เราบ่ได้มานามานาโดนแล้วได้เนี่ยพอเราเราเห็นหน้ามาแล้วก็เฮ็ดบ่ได้ มันก็เฒ่าแล้วเนาะ
ถ้าปลูกผักก็ได้กิน ได้ขาย
พอพริกเราก็ได้ขายเรื่อยอยู่แล้วปลูกไปทางคนน่ะมุ่นนะ
น้ำ สระน้ำเนี่ยตัก อุ้ยน้ำก็อยู่ลึกจัง เนี่ยตะไคร้ งามๆเลย มีตะไคร้มีอันนั้น มะนาวอยู่นู่นต้นมะนาวอยู่ หน้าพี่น้องเอ้ยเข่าพอดี ข้าวกำลังเขียวเนาะ ทุ่งกุราร้องไห้เป็นมาแถวไหนข้าวมะลิ ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นว่าเนาะครับเนาะ เก็บภาพสวยๆทุ่งนามาฝากเด้อ บางทีคนอยู่ในเมืองเนาะในกรุงเทพไม่ได้กลับบ้านสักทีหนึ่ง อยู่ต่างประเทศเนาะอยากชมบรรยากาศบ้านเราเนี่ยเด้อ ตอนนี้ทุ่งนาเนาะข้าวกำลังเขียว มีนกด้วยบินไปแล้วนะครับ
คือสิไป
บรรยากาศดีๆทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเรา สุขไหนจะสุขเท่าอยู่บ้าน
คือว่ามันดกใส่มันปุ๋ยใช่ป่ะ
ของเรานะครับ
คือวานวานวานปุ๋ยเนี่ยเขานี่สิงามที่สุดที่สุดมันสิมาสามอีกนะนั่นน่ะ ที่สุดน่ะต้องมาสามอีก มันไม่มีน้ำมันสามพอดีเลย
นี่ก็เป็นพริกนะครับ ก็ได้เก็บกินกินเนาะ
อือเขาได้เก็บขาอยู่เด้ นี่ตัวมันหกเราบ่ได้อันนี้
อันนี้ก็เป็นเถียงนา โอ้ยบ่ได้ เถียงนากะดีพี่น้องเอ้ยพอเฒ่าเราอยู่เนาะคนอายุเจ็ดสิบกว่าแล้ว
เอาคำปรุงก็ได้ลูกหลานมาหน้าเด้อ
มีเต็นท์ เมื่อก่อนแกก็มานอนอยู่นี่แหละ อายุอายุแกเยอะแล้วเจ็ดสิบกว่าแล้วก็เลยปล่อย มีเต็นท์ด้วย เต็นท์นอน ต้นพริกแกไม่ได้รดน้ำเลยเหี่ยวหมด ยายไม่สบายก็เลยแกไม่ได้มารดน้ำเหี่ยว นะครับอ้าว นี่แหละบ้านเราเนาะบรรยากาศรอบๆนะครับ โอเคครับผม